เด็กน้อยก็ได้หาทำงาน
แล้วพวกมันหนีว่า
โอ้ยเขามาเงินเดี๋ยวแล้วว่า
ไปรอเลยครับยายไปรอเลยประมาณที่นัดยืนอยู่ อย่าเดินจะได้ช้าก็ได้ไม่ต้องเร็ว
เลยไปทำท่าเลยทำท่าเหมือนเหมือนที่
ทำท่าเหมือนที่ทำเลยยายยายกำลังถอนถอนหญ้าอยู่ตอนนี้กำลังถอนหญ้าหญ้าข้าวอยู่ เดี๋ยวบีบคอก่อนใช่ไหมอ่าบีบคออ่าค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ทำอะไร
บีบคอ บีบคอ
แล้วไงถอดกางเกงทำยังไง
ถอดถอดของยายหรือถอดของเจ้าก่อน
กางเกงของยายดูดเอง
ฮะ
มันดูดเองครับ
กางเกงอยู่เลยเอาเอาของตัวเองทำยังไง
ของตัวเองทีนี้ก็ทำท่าถอดเฉยแต่ไม่ต้องถอดจริง
ป้าไป เอาค่อมแล้วก็ค่อมมันมา
เราค่อมเราค่อมเลยเนี่ยเรา
ค่อมเลยทำท่าค่อมซื่อๆหนึ่งเด้าสักสองเทือ
แล้วเรากดกดคอหรือกดแขน
กดแขนเลย
อ่ากดแขนค่อมไป
เอาค่อมไปสิ
ค่อมค่อมไปให้มันเหมือน
เออเห็นคือคือนะ
ค่อมลงกับพื้นเลยใช่ไหม
แล้วรองเท้าหล่นอยู่กับที่ใช่ไหม
รองเท้าผมไม่ได้หลุดครับ
อืม เอาเอาเสร็จเรียบร้อย
แล้วเสร็จแล้วทีนี้เจ้าลุกเจ้าลุกขึ้นโดยที่ไม่สนใจยายเลยใช่ไหม ยายก็นอนก็อะไรอยู่เนี้ย เจ้าวิ่งก็จะเดินทีนี้
เดินครับ
เดิน
ไอ้ไอ้ทำทำไมถึงได้มาทางนี้ฮะ ทำไมถึงได้มาทางนี้ครับ
ผมหากินตามคลองน้ำครับ
อะไรนะ
หากินตามคลองน้ำครับ
เอาทางตามทุ่งนา
ครับผม
หากินตามทุ่งนา
ถ้าตรงไหนมันหาสัตว์น้ำได้น้อยก็ย้ายไปเรื่อยๆครับ
เอาเยอะไปเรื่อยๆเจอตอนนั้นเจอยายยายทำอะไรอยู่
ยายเขากำลังปั่นจักรยานมาจากบ้าน
เอาเลยขับตามมา
ไม่ฮะผมจอดอยู่แล้ว
อ๋อจอดอยู่แล้ว
แกขี่ออกมาพอดี
เอายายขี่ออกมาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
เขามาทัก เขามาทักแล้วผมแล้วเขาก็บอกว่าถ้าลงงมหอยเอา เอาไอ้ต้นบัวให้หน่อยเขาบอก ก็เลยเอามาให้เขา
ครับ แล้วเราคิดยังไงไปข่มขืนยายครับ
มันอารมณ์ชั่ววูบครับ
เคยมีทำแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับไม่เคย ประวัติผมขาวสะอาดมาตลอด
จะขอโทษยายไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าอยากจะขอโทษยายเพราะวันนี้ผมก็ได้กราบเท้ายายไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ขอโทษลูกชายเขา ผมก็ อย่างที่ยายสอนไว้ผมจะจำคำสอนของยายไป ปฏิบัติต่อชีวิตว่าต่อไปอย่าไปทำกับใครเขาคนอื่นเขาอีกนะลูก มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถ้าเกิดยายตายไปมันจะเป็นเวรเป็นกรรมแก่ตัวเอง แค่นั้นแหละครับ
คือคดีนะครับคดีนี้ ตั้งข้อหาว่าข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนนะครับโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็ประสงค์ที่จะไปนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ต้องการที่จะขอขมายายนะครับผู้เสียหายเพื่อเป็นการสำนึกผิดนะครับแต่เนื่องจากว่า สถานการณ์นะครับไม่ไม่เอื้ออำนวยเนื่องจากว่ามีมวลชนจำนวนมากนะเราพยายาม จัดให้ ผู้ต้องหาไปนำชี้แล้วก็จะไปขอขมาผู้เสียหายนะครับแต่ว่า มวลชนมากนะครับพนักงานสอบสวนก็ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับกลัวว่าจะมีเหตุไม่คาดฝันขึ้นก็เลยเปลี่ยนสถานที่นะครับมาเป็นการจำลองเหตุการณ์แทนนะครับย้ำว่าเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหากระทำผิดนะครับไม่ไม่ใช่การนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพนะครับเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหากระทำผิดครับผม